สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนห้วยน้ำขุนวิทยา
Hello, welcome to ห้วยน้ำขุนวิทยา School.
你好，欢迎光临进入ห้วยน้ำขุนวิทยา学校。วันนี้พวกเราสองคนจะพามาเยี่ยมชม โรงเรียนห้วยน้ำขุนวิทยา
และกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนตามมาได้เลยครับ
โรงเรียนห้วยน้ำขุนวิทยาที่ตั้งเลขที่ สิบหก หมู่ สิบหก ตำบลท่ากอ อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง บนพื้นที่ แปด ไร่ หนึ่ง งาน แปดสิบหก ตารางวา มีลักษณะภูมิประเทศตั้งอยู่บนดอยสูงชัน สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ เมตร สภาพภูมิอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี ซึ่งมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด แปดร้อยหกสิบหก คน เป็นนักเรียนชนชาติพันธุ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประกอบด้วย ชนเผ่าอาข่า ชนเผ่าลาหู่ ชนเผ่าอาเขอ และชนเผ่าจีนยูนาน
ดาด้าโรงเรียนห้วยน้ำขุนวิทยามีการจัดการเรียนการสอนอย่างไรบ้าง
การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนห้วยน้ำขุนวิทยาแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ช่วงชั้น ช่วงชั้นอนุบาล อนุบาล สองถึงสาม ช่วงชั้นที่ หนึ่ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ช่วงชั้นที่ สอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และช่วงชั้นที่ สาม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม
เดี๋ยวเราไปดูการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนห้วยน้ำขุนวิทยาไปกันเลย
สำหรับช่วงชั้นแรกจะเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบ อี เอส Exclusive Function
เอ๊ะดาด้ามันเป็นการสอนแบบไหนหรอ
งั้นเราไปถามคุณครูอนุบาลกันเถอะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ คุณครูมีวิธีการจัดการเรียนการสอนในช่วงชั้นอนุบาลยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับช่วงชั้นอนุบาลนะคะ เราก็จะจัดการเรียนการสอนแบบการส่งเสริมพัฒนาการทักษะสมอง อี เอฟ นะ หรือว่า Executive Function คือการพัฒนาสมองส่วนหน้านะคะ โดยเราจะบูรณาการผ่าน หก กิจกรรมหลักของเรา แล้วก็ให้ควบคุมทั้งพัฒนาการทั้งสี่ด้านของเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญานะคะ โดยเน้นให้เด็กได้ปฏิบัติจริง ลงมือทำจริง แล้วก็ เน้นความแตกต่างระหว่างบุคคลค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณครู รบกวนสัมภาษณ์หน่อยนะคะ คุณครูมีการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม นะคะ ก็จะเน้นการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ Active Learning ค่ะ โดยการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนนะคะ สามารถอ่านออกเขียนได้ค่ะ โดยให้เด็กนักเรียนนะคะ ออกมาทำกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู รบกวนสัมภาษณ์หน่อยนะคะ คุณครูมีการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นป สี่ ถึงป หก ยังไงบ้างคะ
ครับผมในการจัดกิจกรรมนะครับช่วงชั้นที่สองครับจะเน้นกระบวนการ Active Learning ครับการทำงานเป็นกลุ่ม หรือมีการช่วยเหลือกันร่วมกันทำงานครับเพื่อให้เด็กเนี่ยมีประสิทธิภาพ และมีทัศนคติที่ดีในการเรียนในช่วงชั้นที่สองครับ
สวัสดีค่ะ รบกวนสัมภาษณ์หน่อยนะคะ คุณครูมีการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม ยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม นะคะ การจัดการเรียนการสอนนะคะ โดยใช้ พี บี แอล ค่ะ หรือโครงงานเป็นฐานค่ะ การจัดการเรียนการสอนนะคะ ครูมีหน้าที่กระตุ้นความสนใจให้กับนักเรียนค่ะ นักเรียนสามารถค้นหาความรู้ด้วยตนเอง โดยการลงมือปฏิบัติ การสังเกต การทดลอง โดยใช้กระบวนการทำงานเป็นกลุ่มค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดาด้าโรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยามีการบริหารจัดการยังไงบ้าง
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวเราไปถามผู้อำนวยการโรงเรียนกันเถอะ
ไปกันเลย
ท่านผู้อำนวยการคะ โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยามีการบริหารจัดการโรงเรียนยังไงบ้างคะ
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากเลยลูก โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยาของเรานี่ถือว่าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่เนาะมีจำนวนนักเรียนแปดร้อยกว่าคน แล้วก็อยู่ในพื้นที่ชุมชนที่หลากหลายหมู่บ้าน หลากหลายวัฒนธรรมนะครับ เพราะนั้นเราก็เน้นเรื่องของการบริหารโดยการเน้นการมีส่วนร่วม ทั้งของ คณะครูผู้บริหารและคณะกรรมการศึกษานักเรียนผู้ปกครองและกระทั่งชุมชนนะครับ เมื่อเรามีบริหารส่วนร่วมแล้วเราก็มีเป้าหมายนะเป้าหมายของเราค่อนข้างชัดเจนคือเราก็จะมีเป้าหมายคือการเพิ่มโอกาสทางการศึกษา คือการช่วยเหลือสนับสนุนให้เด็กในพื้นที่ของเราได้รับโอกาสทางการศึกษานะตามสิทธิและความเป็นธรรมที่เขาจะพึงได้นะโดยเราก็มีกลยุทธ์ในการดำเนินการโดยการยึดเอา Smile Model เป็นเป็นกลยุทธ์ในการบริหารของเราตามกลยุทธ์ตามยุทธศาสตร์ที่ที่เราร่วมวางกันไว้ทั้งคณะครูบริหารและนักเรียนและผู้ปกครองร่วมวางกันไว้นะครับ ก็ทำตามกลยุทธ์นั้น แล้วก็ใช้นะยึดหลักของเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นะครับ เน้นเรื่องของการ active learning เน้นเรื่องของการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติ learning by doing ให้นักเรียนนักเรียนได้ได้เรียนเรียนเรียนรู้เอง แล้วก็ได้ฝึกทักษะต่างๆของมันเองนะครับ แล้วก็ใช้กระบวนการทางการลูกเสือ มาเป็นตัวประยุกต์ใช้ในการที่จะสนับสนุนส่งเสริมเรื่องของคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี นะคนเก่งตามที่เราต้องการได้นะครับ เหล่านี้ก็ถือว่าเป็น นะหลักในการที่เราบริหารร่วมๆกันไปนะครับ สรุปคล้ายๆง่าย ๆ คือว่าเราก็จะเน้นเพิ่มโอกาสทางการศึกษาเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้เป็นคนดีและมีคุณภาพครับ จ้า
โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยาขอขอบคุณค่ะ